สวัสดีค่ะ แนวทางปูเป้มาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เราให้เด่น 2 กับ 1 นะคะ ก็เข้า 1 เนาะ เข้า 17 VIP เข้า 1 แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวเจาะของปกตินะคะ ก็วันที่ 24 เดือน 8 63 เด่นของเราก็ 2 กับ 1 นะคะ มี 24 22 27 21 11 77 17 33 นะคะ 3 ตัวของเรามี 877 721 433 นะคะ เป็นแค่แนวทางและการวิเคราะห์นะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ ก็ขอกำลังใจให้เป้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป้จะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ